มีท่านคนเดียวที่จะต้องนำพาประเทศไทยเนี่ยให้พ้นจากเผด็จการ
อ่า
ผมพูดต่อหน้าท่านเลยนะเพราะดูแล้วพรรคอื่นเนี่ยไม่มีทางจะทำได้
ใช่
ต้องเสรีคนเดียวครับท่าน เพราะว่าดูแล้วนี่ความหวังคนไทยเนี่ยอยู่ที่ท่านคนเดียวตรงนี้ ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยจบเลยประเทศไทย
ถูกต้อง
อีก 20 ปีเนี่ย
หมดตามยุทธศาสตร์ของมัน
ใช่
ใช่ไหม
วันนี้แจกบัตรคนจนแล้วต่อไปจะแจกบัตรอะไรครับ
ขอถาม
ไม่ใช่
อ่า
ถามว่ามีใครทำได้อย่างท่านเสรีมั้งครับตรงนี้ไม่มีครับยุคนี้ตอนนี้ที่กล้างัดกับกองทัพ
อ่า อ่า อ่าเดียวกับกองทัพเลยนะ
ครับไม่มีใครทำได้ ผมถามว่าวันนี้พรรคไหนจะขึ้นมากระช่าง
อืม
ผมขอได้ไหมกลาโหม อันนี้ออกสื่อนะครับออกสื่อครับออกแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
ผมอยากให้ท่านนั่ง
ถ้าเป็นกลาโหมนะอย่างเดียวนะเสนอไปนายกไม่เอาก็ไม่ได้ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องเป็นนายกและกระทรวงกลาโหมเนี่ยแถม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถึงจะเรียบร้อย
ผมบอกพรรคอื่นเนี่ยผมมองว่าพรรคอื่นเนี่ย แค่สกิ
อืม
ไม่มีทางพศนี้เนี่ยต้องเสรีคนเดียว ไม่งั้นอีก 20 ปีครับประเทศไทยไม่หลุดพ้นแน่ๆ
อืม
วันนี้ทุกคนจับตาดูท่านอยู่
อืม
ผมบอกทุกคนต้องตื่นแล้วครับต้องตื่นแล้วว่าวันนี้เราจะยังไงกับประเทศไทย จะก้าวเข้าไปอันใหม่ไหมหรือจะอยู่กับที่
เข้าไปอีก
คนที่จะปลดล็อกประเทศไทย คือท่านเสรีคนเดียวพรรคอื่นก็ดีหมดครับดีหมดแต่ว่าเขาจะไม่กล้าออกตัวเหมือนท่านเสรี
ไม่กล้าคิดกล้าทำเลยนะ
ใช่
อ่า
คนที่จะมาปกครองเพื่อประเทศมันต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าไปเลย ให้มันขาดไปเลยงั้น ไม่ใช่มา เอียบ อันนี้ผมมองไม่ใช่ ถ้าจะให้ประเทศไทยหลุดพ้นเนี่ยผมบอกนะครับต้องให้เสรีเป็นนายก คนเดียวเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้แล้วความยากจนจะหมดไปความเหลื่อมล้ำจะไม่มี
อืม
คนจะว่างไม่ว่างงาน
อืม
ข้าราชการจะไม่เกี่ยวว่างผมบอกเลยนะ ทุกวันนี้ข้าราชการเกี่ยวว่างหมดเลย
อืม
ผมบอกแล้วมีคนเดียวคือเสรีเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาประเทศได้อีก 20 ปีไม่งั้นก็ติดล็อก 20 ปีครับ
นะ
มีโอกาสที่เจอท่านตัวจนผมดีใจมาก ผมมองแล้วประเทศไทยนี่
อืม
ไม่มีอีกแล้ว ความหวังประเทศไทยไม่หมดแล้ว ท่านคนเดียวที่จะเอาความสุขคืนมาได้ 5 ปีแล้วไม่มีอะไรเลย แล้วทุกพรรคเนี่ยก็มีเจตนาร่วมเหมือนกันอยากเห็นประเทศไทยเดินก้าวหน้าไปได้แต่มันต้องมีผู้นำที่แข็งแกร่งอย่างท่านเสรี
อืม
จะออกทัพไม่มีแม่ทัพอย่างกล้าแกร่งรบไม่ชนะผมบอกเลยนะ ทีนี้คนที่เป็นแม่ทัพเนี่ยต้องมีศักยภาพ มีความน่าเชื่อถือมีผู้นำองค์กรคนรู้จัก ฝาก ประเทศไทยด้วยครับท่านครับ
ครับขอบคุณมาก